ค่ะหลังจากที่ดูจิตดูเขาอยู่ทุกวันเนาะจนกระทั่งวันที่9จากว่างที่มันมีฐานของมัน อยู่ดีๆมันก็เป็นความว่างที่มันไร้ขอบเขต ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนจับต้องไม่ได้แต่รู้สึกได้ แล้วก็อยู่ดีมันก็ฟึบเป็นสองฝั่งเพราะเหมือนเราพลิกเหรียญได้เนาะเราก็จะเห็นว่าไอ้ฝั่งสมมุติเนี่ยที่เราหลงมาตลอดเนี่ยมันก็พลิกเป็น เจออีกฝั่งหนึ่งเป็นวิมุตติ เป็นความไม่มีที่มีอยู่จริงๆไม่มีตัวเราไปรู้ไม่มีผู้ไปรู้แต่มีแต่รู้เท่านั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เขาจะกวาดทุกอย่างทิ้งหมดเลยค่ะไม่ว่าความคิดอะไรมามันจะทำหน้าที่เป็นไม้กวาด ความคิดมาปุ๊บตัดทิ้งความคิดกับตัดทิ้งกวาดทิ้งกวาดทิ้งหมดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกอย่างที่มากระทบจะไม่กระเทือนเพราะมันจะกวาดทิ้งไอ้คิดตัวคิดเรื่องที่หนึ่งปุ๊บมันกวาดทิ้งลืมไปแล้วเมื่อกี้คิดอะไร ตัวที่สองคิดเรื่องที่สองมาปุ๊บกวาดทิ้งเลยลืมไปแล้วว่าเมื่อกี้คิดอะไรไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันยังไม่ทันได้ปรุงเลยค่ะความคิดมาปุ๊บเอ้ายังไม่ทันได้ปรุงเอ้าหายไปแล้วเอ้าเมื่อกี้คิดอะไรวะลืม หายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือที่ทำไมมันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันสลายตัวตนจนไม่มีอะไรไปยึดเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยค่ะเราจะรู้ตัวรู้ไปเรื่อยๆรู้อย่างเดียวแล้วก็เลือกได้ว่า จะปรุงต่อไหมจะคิดต่อไหมเช่นถ้าคุณต้องทำงานใช่คุณต้องใช้ความคิดแต่ว่าตอนไหนที่คุณไม่ได้ทำงานคุณใช้ชีวิตประจำวัน มันก็จะคิดของมันแล้วมันก็จะกวาดทิ้งกวาดทิ้งเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยจะเป็นการที่เราห่างไกลจากความทุกข์เพราะว่า เราเห็นมันขึ้นมาและไม่มีอะไรไปยึดแล้ว แล้วมันก็หายไป